ตอนนี้นะครับด้านบนเวทีพร้อมแล้วนะครับเราขออนุญาตเรียนเชิญผู้ดำเนินรายการครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์ดร.พิษณุลักษณ์กันทวีอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
ครับ ครับเรียนเชิญครับ
ก็ขอสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้เรามานำสู่เรื่องประเด็นของการอภิปรายในเรื่องของบทเรียนการจัดการศูนย์การเรียนรู้ทางการแพทย์และสาธารณสุขชายแดนนะครับซึ่งวันนี้เรามีผู้ทรงคุณวุฒิแต่ละท่านมานะครับซึ่งมีประสบการณ์ในเรื่องการดำเนินการในการจัดการนะครับศูนย์การเรียนรู้ด้านทางแพทย์และการสาธารณสุขชายแดนในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะครับซึ่งในวันนี้เองนะครับเราจะขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับ มาร่วมกันอภิปรายนะครับก็คือท่านแรกนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ระเมศว่องวิไลรัตน์นะครับท่านจบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และวุฒิบัตรศัลยศาสตร์นะครับท่านที่สองนะครับขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับท่านที่3นะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับก็คือท่านนายแพทย์วิทยาสวัสดิ์วุฒิพงศ์นะครับท่านที่4นะครับดร.แคทเธอรีนบอนนะครับ USAID Senior Global Health Security Advisor for the Regional Development Mission for Asia ครับซึ่งในวันนี้เองนะครับเราจะได้ สนทนานะครับในเรื่องของการอภิปรายในบทบาทในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ การจัดการศูนย์การเรียนรู้ทางการแพทย์การสาธารณสุขชายแดนนะครับโดยจะเริ่มต้นจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนะครับนายแพทย์ระเมศว่องวิไลรัตน์นะครับในบทบาทผู้อำนวยการศูนย์นะครับท่าน ได้ดำเนินการในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ทางการแพทย์และการสาธารณสุขนะครับชายแดนอย่างไรบ้างครับขอเรียนเชิญครับผม
ครับก็ ก่อนอื่นต้องกราบเรียนท่านอาจารย์สุภกิจนะฮะ อาจารย์เป็นผู้ตรวจตอนสมัยผมเป็นเริ่มเป็นผู้การอาจารย์ก็ผลักผมเป็นผู้อำนวยการ ที่โรงพยาบาลหล่มสักแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนะแล้วก็อาจารย์วิทยาก็เป็นอาจารย์ที่อยู่ในจังหวัดตาก ที่เคารพนะครับ ก็ เพลิน มีในส่วนของอาจจะเกริ่นเรื่องของประวัตินิดนึงว่า ศูนย์เรียนรู้ทางการแพทย์และสุขชายแดนเนี่ยเป็นกลไกที่ถูกกำหนดโดยนโยบายของท่านปลัด นะครับซึ่งตอนนั้นก็มีหน่วยงานกยผ.หรือว่ากองนโยบายและแบบแผนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้โทรมาทาบทาม ซึ่งตัวผมเองเนี่ย ปฏิบัติงานที่ เป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ตากนะฮะในช่วงที่ยุคโควิด ผมว่าเข้าใจในพื้นที่เพราะว่า ชายแดนเนี่ยปัญหาโรคติดต่อภัยสู้รบเนี่ยแล้วก็แม่และเด็กเนี่ยเป็นปัญหาที่ มีความท้าทายแล้วก็ ต้องมีกลไกในการที่เป็นจุดศูนย์รวม เพราะว่าลำพังของสาธารณสุข ที่เป็นของไทยเองหรือว่า คนบุคลากรสาธารณสุขที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยรับมือไม่ไหวแน่นอน นะครับเพราะว่า มีปัญหาเรื่องทั้งงบประมาณ มีปัญหาเรื่องของทั้งภาษา มีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงการให้บริการนะครับแต่อะไรก็ตาม สิ่งที่ผมได้นโยบายมาแล้วก็มีคำว่าศูนย์เรียนรู้ทางการแพทย์และสาธารณสุขชายแดน ผมก็ยังงงว่าเอ๊ะผมจะไปตอบโจทย์ปัญหาในพื้นที่อย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ การขาดแคลนบุคลากร turnover rate พลังงานที่สูง นะครับก็เป็นโจทย์ที่คิดว่าก็อาจจะยากแล้วจะทำไงให้ มันเดินหน้าต่อไปได้ในศูนย์ ก็ ไปทบทวนวัตถุประสงค์ของทาง ท่านปลัดก็มีเรื่องของ การฝึกอบรม นะครับฝึกอบรมแล้วก็เรื่องของงานวิจัยและนวัตกรรม ซึ่งเป็นตัวชี้วัด ของศูนย์เรียนรู้ ที่ทางท่านปลัดมอบให้ ตอนนั้นก็มีกรรมการที่เป็นกรรมการกลางของกระทรวงนะฮะเป็นกรรมการของ การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ทางการแพทย์และสาธารณสุขชายแดน ซึ่งคงไม่ใช่แค่จังหวัด แม่สอดอย่างเดียวจังหวัดตากอย่างเดียวนะครับก็คงมีระนองอุบลสระแก้วอะไรประมาณนี้ นะครับซึ่งก็คงต้องเดินหน้าแต่ว่าแม่สอดก็จะเป็นไฮไลท์เรื่องของ เมียนมาแล้วก็ไทยนะครับซึ่งตอนนั้นก็มีกรรมการ นะครับ ที่เป็นส่วนกลาง มีอาจารย์สุภกิจ ที่ผมเคยเป็น ลูกศิษย์อาจารย์อยู่นะครับแล้วก็มีอาจารย์พิสิทธิ์ที่เป็นประธาน ก็ผมก็ โทรไปหาอาจารย์สุภไม่รู้คิดถึงใครหาอาจารย์สุภกิจเลย <laughs> นั่งข้างๆผมอาจารย์ทำไงดีนี่ผมจะไป มันจะไปเปิดหลักสูตรยังไงนะครับสิ่งสำคัญอาจารย์เลยบอกว่ามันต้อง adapt ในสิ่งที่มีอยู่แล้วก็อาจจะต้องมีการคิดนอกกรอบ คงไม่ใช่ เป็นหลักสูตรหรือการเรียนการสอนที่เหมือนกับ ทุกที่ที่ทำกันหรือว่าในแท็กที่มันปกติ ก็เลยคิดว่า สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องออกแบบดีไซน์ หลักสูตรที่เป็นตัวของตัวเองโดยไม่เอาหลักสูตรที่อื่นแล้วก็มาสอน ที่ ศูนย์เรียนรู้ นะครับมันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเราก็เลยมามองในสิ่งที่ เรามีอยู่ว่าเรามีอะไรบ้าง นะครับจริงๆมันก็มีการเรียนการสอนอยู่แล้วอาจารย์วิทยาก็สอนเรื่องของ CDCU อยู่ตลอด นะครับอาจารย์ณัฐการก็สอนเรื่องของโรคติดเชื้อแล้วก็มี นักศึกษาที่มาเรียนจากมหิดลก็ส่งมาจากญี่ปุ่นก็มานะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งซึ่งเรามารวบรวมแล้วก็ หลักสูตร เรื่องของ ultrasound sonographer นะครับที่เป็นหลักสูตรทาง ผู้อำนวยการอุ้มผางมีอยู่แล้ว นะครับก็เอามารวบรวมให้เป็นของหลักสูตรศูนย์เรียนรู้นะครับของชายแดนรวมถึงหลักสูตรแม่และเด็ก ซึ่งอันนี้เราก็มีองค์ความรู้มีอาจารย์พยาบาลนะครับมีบุคลากร ที่จบปริญญาเอกหรือว่าด็อกเตอร์อยู่ที่สสจ.นะครับก็พยายามรวบรวม นะครับหลักสูตรต่างๆจนได้ประมาณ6หลักสูตรนะครับแล้วอุ้มผางก็จะมีหลักสูตรที่สำคัญ คือเรื่องกฎหมายการขึ้นทะเบียนสิทธิ์ของต่างชาติซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ เป็นสิ่งที่ถ้าพวกเรามีความรู้เนี่ยเราก็จะไปช่วยต่างด้าวที่ไม่มีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนได้ซึ่งยังขาดโอกาสกันอีกเยอะแล้วก็มันเป็นเรื่องของกฎหมายเราก็สร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมาซึ่งก็ได้ประมาณ6หลักสูตร นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็มีอาจารย์วิทยาคอยขับเคลื่อน มีบุคลากรทางด้าน ที่สสจ.ด็อกเตอร์2ท่านนะครับ แล้วก็ ไม่น่าเชื่อนะฮะเราเขียนหลักสูตรไม่เกิน ผมว่าประมาณ2อาทิตย์ออกมาแบบเร็วมาก นะครับเร็วมาก นะแล้วก็มีข้อเสนออะไรต่างๆอยากให้หลักสูตรเนี่ยมันได้มาตรฐานนะครับแล้วก็หลักสูตรที่มันได้ยั่งยืน และหลักสูตรที่ตอบโจทย์กับปัญหาในพื้นที่ซึ่งหลักสูตรทั้งหมดเนี่ย เราเขียนเองกันทั้งหมดนะฮะเราร่างหลักสูตรทั้งหมดยกเว้นอาจจะมีเรื่องของ ultrasound sonographer เราได้เครือข่ายจากวิไลราชวิไลจุฬาภรณ์ที่มาช่วยนะครับสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ เรามองว่าของเราเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีเป็นพื้นที่ที่มีความรู้ นะครับมีทรัพยากรที่จะเรียนรู้มีแหล่งเรียนรู้ที่เยอะ ไม่ว่าจะเป็น ของดร.ซินเทียแม่ตาวคลินิก SMIU ดร.ฟังซัว นะครับแล้วก็มีแคมป์อีกหลายแห่งนี่อันนี้ก็เป็นจุดแข็งที่เป็นจุดที่มีความรู้แหล่งเรียนรู้สามารถที่จะสร้างงานวิจัยนวัตกรรมอะไรได้เยอะแยะเลย นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นในสิ่งที่ผมคิดว่าเราอาจจะยังขาดวิชาการก็เลยไปผูกมหาลัยไว้เยอะเลยฮะ ของเดิมเนี่ยเราทำ MOU ผ่านท่านปลัดเนี่ย6สถาบัน แล้วก็ผมกับท่านผู้ตรวจโสพลก็ไปหามาเพิ่มอีก6สถาบัน อันนี้เป็นสิ่งที่เราขาดแคลนตรงไหนเนี่ยแล้วเราทำไม่ได้เราต้องขอเครือข่ายร่วมมือเพื่อที่จะทำหลักสูตรให้ตรงกับสิ่งที่เป็นปัญหาและบริบทในพื้นที่ นะครับและที่สำคัญเนี่ยเราได้โจทย์ที่ ต้องมีการเรียนการสอน ที่ไวหน่อยก็เลยใช้ บุคลากรสาธารณสุขในพื้นที่ก่อนแล้วกัน นะถือว่านำร่องนะครับก็เปิดการเรียนการสอนขึ้นมาได้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนที่ จากเดิมที่เราได้ <coughs> นโยบาย แล้วก็ผู้บริหารทางระดับกระทรวง ก็ให้แค่นโยบายจริงๆครับแต่นอกนั้นเนี่ยเราต้องมานั่งคิดแล้วก็หาในสิ่งที่เรามีอยู่ หาที่สิ่งที่เราจะต้องเติมเข้าไป แต่การที่จะหาสิ่งที่เติมเข้าไปเราไม่ได้นั่งเฉยๆนะเราต้องออกไปทัวร์ไปแม่ฟ้าหลวง นะครับไปธรรมศาสตร์ ไปมหิดล อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพื่อที่จะต้องไปพูดคุยกับเขาไปนำเสนอว่าศูนย์เรียนรู้เนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยต้นตอมาจากไหนแล้วจะทำอะไรต่อ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะให้ทางนี้ช่วยอะไร นะครับแต่ว่าเราก็ต้องช่วยเขานะฮะเพราะว่าเรา MOU เขาก็ต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับแต่สิ่งสำคัญนอกจากว่า บุคลากร ที่เป็นอาจารย์ที่มีความรู้ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิทยาแล้วก็ ดร.สองท่านแล้วก็อาจารย์อีกหลายคนนะครับ ก็ยังมีทีมงานที่เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่ แต่เพื่อนทีมงานของ สาธารณสุขชายแดนโดยพี่พงษ์พจน์เนี่ยมีความเข้มแข็งมาก นะครับก็สามารถที่จะตอบสนองนโยบายไปด้วยกันนะครับโรงพยาบาลก็ต้องออกทุนเบิร์มันได้ทุนจากกยผมา2 ล้านเราก็บริหารจัดการเต็มที่นะครับเราก็จ้าง นักวิชาการสาธารณสุขมาช่วยเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็เป็นสำนักงานที่อยู่เบื้องหลังอันนี้ก็สร้างค่อยๆสร้างทีมเข้ามามันก็เป็นบทเรียนจากเดิมที่ไม่มีอะไรมัน ก็มีออกมาเรื่อยๆโดยสิ่งเราต้องค้นหาในสิ่งที่เรามีอยู่ นะครับแล้วก็เพิ่มเติมในสิ่งที่เราขาด แล้วต้องมีความตั้งใจและอดทนเป็นอย่างสูง นะครับที่จะต้องมันต้องทำให้ได้แล้วมันมีเป้าให้อยู่แล้วก็ต้องไปให้มันได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเราก็สอนไป6แล้วก็เมื่อเช้าก็เปิดไปเป็นรายวิชาที่7นะครับซึ่งก็ ปัญหาอุปสรรคเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่ใจเรา นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเราสู้ นะครับแล้วเราไม่ย่อท้อนะครับแล้วเราทำด้วยจิตอาสาจริงๆ แล้วเรามองถึงประโยชน์ผลประโยชน์ต่อประชาชน ถึงแม้ว่าศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะมองมือเหมือนกับว่าเราดูแลต่างด้าวนะครับแต่จริงๆแล้วเราก็ดูแลเหมือนคนไทย นะครับแล้วเราคิดว่าศูนย์เรียนรู้เป็นบทเรียน สิ่งสำคัญในการที่จะพัฒนายกศักยภาพเรื่องการดูแลการเรียนการสอนการพัฒนา เรื่องของบุคลากรชายแดนเนี่ยให้มันก้าวหน้าแล้วก็ เป็นกลไกและเป็นศูนย์กลางในการที่จะเชื่อมโยง NGO นะครับในการช่วยเหลือให้เป็นรูปธรรม นะครับซึ่งล่าสุดก็เราก็ได้งอก อีกภารกิจหนึ่งนะครับจริงๆเดิมเราก็มีงานวิจัยแล้วก็การเรียนการสอนเราก็มีเรื่องของ JICC ที่ อาจารย์พีรยามา พีรยาเนาะนะครับในการที่จะมาทำให้ ภารกิจนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพชายแดนรวบรวมข้อมูลที่บุคลากร ที่มาพัฒนาชายแดนแล้วอยู่ชายแดนเช่นอาจารย์สุภกิจประวัติต่างๆแล้วก็อาจารย์วิทยาอย่างเงี้ยเป็นต้นดร.ฟังซัวดร.ทินเทียอย่างเงี้ยนะครับเรามีประวัติเรามีเหตุการณ์ที่สำคัญ ในการที่จะค้นคว้านะครับเรามีข้อมูลด้านสุขภาพ นะครับเรามี center ในการที่จะให้ NGO ต่างๆเนี่ยมาร่วมมือในการที่จะพัฒนา ทั้งนี้สุดท้ายก็คือเพื่อสุขภาพ นะครับของต่างชาติหรือว่าต่างด้าวเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าสุขภาพต่างชาติต่างด้าวนี่ดีผมว่าสุขภาพคนไทยก็ดีไปด้วยเพราะว่าเขาอยู่คู่กัน นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับในบทบาทฐานะผู้จัดตั้งศูนย์นะครับผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยท่านก็บอกว่าในเรื่องของการที่ทำงานเนี่ยก็อาศัยในเรื่องของความร่วมมือศักยภาพ ในการดำเนินงานประสานงานค้นหาข้อมูลต่างๆในพื้นที่นะครับ ทีนี้เรามาลองฟังดูนะครับว่าท่านนายแพทย์สุภกิจนะครับในฐานะผู้ให้ทุนเองเนี่ยท่านมองนะครับ ในระดับในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ของทางการแพทย์และการสาธารณสุขชายแดนอย่างไรบ้างครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณ ท่านผู้นำอภิปรายนะครับและขอ อนุญาตสวัสดีผู้ร่วมเวทีทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกท่านที่เป็นผู้ฟังนะครับ ผมอยากเริ่มต้นอย่างนี้เนาะ จริงๆเนี่ยผมเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆนะจะบอกเป็นหนุ่มๆก็ใช่ที่นะแต่ว่ายังเป็นเด็กๆอีกเลยนะครับ ผมมาอยู่ที่นี่ปี 40 นะก็คือ 27 ปีที่แล้ว อยู่ที่นี่ 9 ปีเราทำสารพัดเรื่องนะก็มีอาจารย์หมอวิทยาเลยแหละก็เป็นผู้ร่วมงานเป็นอาจารย์ด้วยนะ แล้วเสร็จแล้วไปอยู่ส่วนกลางคือไปเป็นผู้ในการสำนักนโยบายยุทธศาสตร์ก็ยังต้องรับผิดชอบเรื่องประชากรข้ามชาติเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ไปเป็นผู้ตรวจราชการก็กลับมาอยู่พื้นที่นี่ นะไปเป็นรองปลัดก็ดูแลเรื่องราวพวกนี้อยู่มากพอสมควรเพราะฉะนั้นทั้งชีวิตเนี่ยจริงๆก็ อย่างนี้ครับ ถ้าเราคงได้ยินว่าเมื่อวันสองวันเนี่ย มีน้องๆเราที่อาจจะเข้าใจอะไรคลาดเคลื่อนและอาจจะเหนื่อยอาจจะมุมมองก็ไปโพสต์เรื่องที่มันมีผลกระทบอยู่พอสมควรนะ ผมนึกย้อนไปอดีตตอนที่ผมเริ่มทำเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชากรข้ามชาติที่ไม่ใช่คนไทยหรือเราเรียกนอนไทยเนี่ย มีน้องคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ย ถามผมว่า อาจารย์ทำไปทำไม อาจารย์ช่วยเขาทำไมคนไทยยังช่วยไม่ทั่วถึงเลยแต่จะมาช่วยคนต่างด้าวคนที่ไม่ใช่คนไทยทำไมเนาะ แล้วผมไม่รู้จะตอบเขายังไงนะแต่ผมตอบเขาว่าน้อง ถ้าคุณแม่น้องเนี่ย ตอนตกฟากเนี่ย พลาดนิดเดียวน้องไปตกฟากอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย น้องจะเข้าใจดีขึ้น ว่าทำไมเราถึงต้องช่วยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ผมถึงอยากจะบอกว่า attitude หรือเจตคติพื้นฐาน ของมนุษย์ ที่จะต้องดูแลมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะ แล้วยังอย่างที่บอกว่าถ้าเราถูกสอนมาในแวดวงที่เป็นหมอเป็นพยาบาลไป การช่วยเพื่อนมนุษย์ให้พ้นทุกข์นี่ มันเป็นอะไรที่มันเป็นสุดยอดของเป้าหมายของเราอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องเงินทองชื่อเสียงกิตติยศแล้วไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าการที่ ก็หลายคนบอกแมวตกท่อเรายังพยายามเอามันขึ้นมาให้ได้เพราะกลัวมันจะเสียชีวิตอย่างนี้นะนี่มนุษย์ด้วยกันเนี่ยเราจะไม่ทำเหรอเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยเจตคติที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่จะทำให้ทุกอย่างมันทะลุไปได้เนาะ ทีนี้มาเรื่องศูนย์เรียนรู้ เราก็เห็นปัญหาว่า ถ้าคนที่มาอยู่บริเวณนี้จะเป็นทำงานเป็นตำแหน่งหน้าที่อะไรรักษาโรคทำเรื่องป้องกันโรคหรือแม้กระทั่งทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าไม่เข้าใจความจำเพาะ นะความจำเพาะของงานของอะไรเนี่ยมันจะไปได้ยากมันก็จะเกิดปรากฏการณ์อย่างนั้นก็ไม่เข้าใจก็เหนื่อยก็ไม่อยากดูแลต่างด้าวแล้วไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอ๊ะโรงพยาบาลเสียเงินนะทำไมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเข้าอกเข้าใจ ผมเล่าสั้นๆนิดเดียว มีท่านนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดท่านหนึ่งนะท่านไปเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดใหม่ แล้ว เผอิญคือเผอิญเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันแล้วท่านก็ไปประชุมกับผมเรื่องนี้เรื่องแรงงานต่างด้าวเรื่องประชากรต่างด้าว มีโอกาสนั่งคุยกันอยู่ ผมรู้มาว่าพี่ <coughs> ท่านเนี่ย ท่านไม่เอากับ แรงงานต่างด้าวอะไรทั้งสิ้นเลย ยิ่ง NGO เนี่ยมาคุยกับท่านท่านปิดประตูไม่คุยด้วยนะทั้งที่ในพื้นที่ท่านมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมาก คือทัศนคติของท่านต่อ กลุ่ม NGO ก็แรงงานต่างมันจะเป็นลบมากเลยใช่ไหม มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนนะนั่งคุยตลอดเวลาที่ไปอบรมกันอยู่ 2-3 วันเนี่ยประชุม 2-3 วันเนี่ย แลกเปลี่ยนจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยท่านก็กลับไปคิดใหม่นะเอ้ยไม่ได้นะถ้าเราแก้ปัญหาแบบเอาเฉพาะกลุ่มคนไทยเอาเฉพาะ พวกที่เป็นราชการกับเราด้วยกันเนี่ย มันแก้ไม่ได้หมด นะมันจะแก้แล้วมันจะแหว่งอยู่บางส่วนกลุ่มชนกลุ่มนี้เราละทิ้งมันเลยได้ปะไม่ได้เพราะว่าเขาอาศัยอยู่บนแผ่นดินเดียวกับเรานี่แหละถ้ามันมีโรคที่เขามันก็มีโรคที่เราเอาตรงไปตรงมาเลยเพราะฉะนั้นเขาเริ่มคิดใหม่ท่านนายแพทย์สุกิจท่านเริ่มคิดใหม่ แล้วเพียงไม่กี่เดือนนะท่านก็โทรกลับมาปรึกษามาคุยว่า เห็นด้วยนะเห็นด้วยนะว่าจริงๆถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วก็แก้เฉพาะในแวดวงที่เรารับผิดชอบเนี่ยมันไม่มีทางแก้ได้ท่านก็เริ่มออกไปเชิงรุกนะเข้าไปคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วก็แก้ปัญหามากขึ้นตอนหลังเนี่ยท่านจะอินกับเรื่องนี้มากนะ ท่านจะเล่าให้ฟังเป็นฉากจากฉากว่าได้ไปทำกับใครคนในแคมป์อพยพในอะไรทั้งหลายทั้งปวง อันนี้เป็นตัวอย่างว่าถ้าเรา มีศูนย์เรียนรู้ที่จะพูดง่ายๆอบรมบ่มเพาะให้ผู้คนที่จะมาทำแล้วจริงๆตอนคุณหมอราเมศทำเนี่ยหลักสูตร 5-6 หลักสูตรเนี่ยมันยังไม่มีหลักสูตรของผู้บริหารนะผมก็บอกเฮ้ยไม่ได้ ใครที่จะมาเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจะมาเป็นผู้ในการโรงพยาบาลแถวนี้ถ้าไม่เคยทำงานแถวนี้มาก่อน ควรจะต้องมาเรียนก่อน นะเรียนแล้วจะได้เข้าใจว่า พื้นฐานเป็นยังไงหลายศาสตร์ที่เราใช้ทำงานในพื้นที่นี้ตลอดเวลาที่ผมอยู่9ปีเนี่ย มันไม่ใช่ศาสตร์ที่ตรงไปตรงมาที่จะทำกับพื้นที่ทั่วๆไปแล้วเอามาใช้ได้นะมันต้องมีศิลปะมันต้องมีวิธีการมีองค์ความรู้หลายๆอย่างที่จะต้อง apply ให้มันเข้ากับพื้นที่แล้วมันถึงจะได้เกิดผลที่ดีที่สุดนะผมไปเอาตังค์บิลเกตร่วมกับคุณหมอฟองซัวทำตากมาเรีย Initiative เนี่ยนะวันเนี้ย ไอ digital footprint อันนี้มันยังอยู่เลยนะว่าตอนนั้นน่ะประเทศไทยโหมันเยอะมากแล้วพอตอนเราทำก็เด้งลงมาอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยองค์ความรู้อาศัยศาสตร์และผมเชื่อว่าการเคลื่อนงานยิ่งผมมาเป็นผู้ในการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขเนี่ย ผม ตระหนักได้ชัดเจนว่าถ้าเราเดิน ไปทำมาตรการอะไรสำคัญสำคัญโดยไม่มีองค์ความรู้ที่ดีพอ back up เนี่ย เราจะมั่วนะแล้วพอเรามั่วแล้วโอกาสที่มันจะเกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่ว่าก็จะยากขึ้นหรือบางเรื่องเนี่ยไปผิดทางด้วยซ้ำนะกว่าจะรู้ตัว ถอยกลับมาเนี่ยอาจจะสายเกินไปเพราะฉะนั้นการมีองค์ความรู้ที่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่โดยตรงของสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขเลยว่าผมก็บอกคุณหมอราเมศว่า อะไรก็ตามที่สวทสเนี่ยที่เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง6หน่วยแรกเนี่ยผมยินดีนะผมมีสตังค์ที่ให้ทุนวิจัยจะให้ทำอะไรก็ตามเมื่อวานก็คุยกันไปเรื่องหนึ่งแหละเราจะ ทำพูดง่ายๆ identification คือจะทำการแยกแยะบุคคล โดยเฉพาะเด็ก นะเล็กๆเนี่ยได้อย่างไรเพราะว่าเวลาคุณแม่พาลูกมาเป็นแรงงานต่างด้าวมาหาเราเนี่ย ฉีดวัคซีนเสร็จ เราอาจจะให้ใบไปมาครั้งหน้าใบหายไปแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้คือเด็กคนเดิมที่เคยมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ identify ตัวเขาได้อย่างไรเนี่ยมันมีเทคโนโลยีวันนี้มันมี biometric ใช่ไหม ส่อง iris scan เนี่ยก็ทำกับผู้ใหญ่ได้เด็กเล็กๆมันจะมายอมให้เราส่องมันก็ไม่ส่องไม่ได้นี่เป็นต้น face scan ทำได้ไหมเขาบอกว่าเด็กหน้ามันเปลี่ยนเร็วนะเดี๋ยวไม่กี่ปีมันก็กลายเป็นคนละคนอย่างนี้ไม่ได้มีคนบอกน่าจะเอา ear เนาะน่าจะเอาสแกนหูเนาะ ก็ให้ทุนวิจัยว่าลองทำดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหมถ้ามันใช้ได้แปลว่าต่อไปเนี่ยเด็กที่มาโรงพยาบาลเนี่ยแล้วเราสแกนหูไว้เนี่ยแล้วก็ให้เลข13หลักไว้อะไรเงี้ยเราก็มาอีกครั้งหนึ่งสแกนซับก็รู้ว่านี่คนเดิมคือใครเพราะฉะนั้นวัคซีนที่เราให้ก็จะนับจำนวนนับความครอบคลุมได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรื่อง งานวิจัยที่จะสนับสนุนควบคุมโรคยังไงป้องกันโรคยังไง การที่จะไปแก้ปัญหาบางเรื่องใน ค่ายผู้อพยพหรือข้างนอกหรืออะไรอันนี้เป็นเรื่องที่มันต้องการศาสตร์ต้องการความรู้ในการ back up เพื่อให้เกิดการทำที่ถูกต้องเพราะฉะนั้น ในฐานะผู้ให้ทุนเนี่ยยินดีมากนะครับที่จะสนับสนุนให้ศูนย์เนี่ยมีความเข้มแข็งและผมก็เริ่มไปกับทีมเพราะว่าเราอยู่ในทีมกลางด้วยก็มันไม่ได้มีแม่สอดที่เดียว นะมันก็มีสระแก้วกับเขมรเนาะ มันก็อาจจะมีภาคใต้เนาะก็ระนองกับพม่าเหมือนกันเนาะแล้วก็อาจจะมี ภาคเหนือกับลาวด้านกับลาวอะไรอย่างนี้นะมันก็มีความร่วมไม้ร่วมมือหรือปัญหาของพื้นที่ที่แตกต่างกันจริงๆศูนย์เรียนรู้เนี่ยมันก็อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่แต่ผมยืนยันว่าที่นี่เนี่ย ดีแล้วครับที่เป็นที่แรกเป็นโชว์เคส แล้วที่นี่เนี่ยสลับซับซ้อนมากที่สุด นะผมไปพบ กับทีมไปกับทีมท่านรองปลัดไปพม่าครั้งแรกเนี่ยนะแล้วไปเขียนแผนความร่วมมือกับพม่าเนี่ยนะไอ้4จุดที่แม่สายท่าขี้เหล็กแม่สอดเมียวดี พญาตองซูกับด่านเจดีย์2องค์3องค์แล้วก็ระนองกับเกาะสองเนี่ยมีอยู่ในแผนที่เราเขียนกับพม่าตั้งแต่เมื่อปี 2000 นะเนาะ24 ปีที่แล้วนะตอนนั้นรัฐมนตรียังเป็นรัฐบาลทหารอยู่เลยนะเป็นรัฐมนตรีเคสเส่งยังจับได้ใช่ไหมก็ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาเพื่อจะทำให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือให้มากที่สุดแต่แน่นอนพื้นที่เหล่านี้ทุกคนทราบว่ามันสลับซับซ้อนนะครับมันมีทั้งชาวเขามันมีทั้ง กลุ่มชนกลุ่มน้อยบางคนก็ไม่ได้ขึ้นกับรัฐบาลพม่าอะไรเงี้ยแต่ปัญหาสุขภาพเนี่ยมนุษย์เราเกิดมามันไม่เลือกสัญชาติไม่เลือกอะไรทั้งสิ้นแล้วมันก็เกิดปัญหาได้เช่นกันนั้นถ้าระบบตรงนี้เข้มแข็งมากเท่าไหร่ก็จะทำให้โอกาสที่เราจะได้ ดูแลสุขภาพของผู้คนแล้วก็ป้องกันไม่ให้โรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับก็เบื้องต้นคงประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณท่านนายแพทย์สุภกิจเป็นอย่างสูงนะครับ